ยังคงต่อสู้กับบู จนบูกัดมือบู บูก็ปล่อยพลังอัดปากบูซะเลย บูก็ระเบิดพลังใส่บู โดยลูกบอลพลังงานขนาดใหญ่จนเป็นหลุมเบ้อเร่อเทอ บูลงมาในหลุมก้อนเนื้อสีชมพูก็โผล่ออกมาจากดิน แปลงร่างเป็นบูสี่คน บูสี่คนก็รุมอัดบูจนเละตุ้มเป๊ะ ลูกบอลเกงกิที่โกคูสร้างมันไม่ใหญ่ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ถ้าจะทำลายบูเท่านี้ไม่น่าจะพอ เบจิต้าสงสัยว่าทำไม เขาก็ได้ยินเสียงของชาวโลกคุยกัน ยกมือขึ้นทำแบบนั้นแล้วจะได้อะไรขึ้นมา มันเป็นใครกัน เสียงฟังดูไม่ชอบมาพากลยังไงก็ไม่รู้ ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย ใครจะไปชูมือกัน เบจิต้าโมโหมาก บูสี่คนที่รุมอัดบูตัวเดียวอยู่นั้น บูก็หลุดออกมาได้ ควันจางลง บูก็ยุ่งเหยิงตัวติดกัน บูปล่อยพลังลงไปซ้ำ บูสี่คนกลายเป็นบูตัวเดียว บูปล่อยพลังใส่บูที่เอามือตบแปะจนพลังงานบูหมด บูก็โดนบูโจมตีเข้าไป